เอาแล้วไงแมนยูอดใช้งานแข้งตัวจี๊ดในพรีเมียร์ลีกช่วงต้นฤดูกาลหลังยืนยันว่าเจ็บหนัก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษแถลงผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรว่า อามัด ดิยัลโลปีกตัวจี๊ดชาวไอวอรี่โคสต์จะหมดสิทธิ์ช่วยทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ แน่นอนแล้ว หลังมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าหายกลับมาไม่ทัน แต่ไม่ระบุระยะเวลาที่ชัดเจนว่าต้องพักนานแค่ไหนอามัด ดิยัลโลได้รับบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาซึ่งแมนยูเอาชนะอาร์เซนอลคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเกมนั้นดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีลงไปเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังแทนแอนโทนีแต่กลับได้อยู่ในสนามแค่ สิบสาม นาทีก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวกับฟาคุนโดเปลิตรีหลังโดนปะทะหนัก ทั้งนี้อามัด ดิยัลโลกำลังลุ้นว่าจะได้มีส่วนร่วมกับแมนยูในฤดูกาลใหม่หรือไม่หลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับซันเดอร์แลนด์ที่ยืมตัวไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยลงเล่น สี่สิบสอง นัด รวมทุกรายการทำ สิบสี่ ประตู สี่ แอสซิสต์พาทีมจบอันดับ หก ศึกแชมเปี้ยนชิพตีตั๋วเพย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกก่อนแพ้ลูตันทาวจบเส้นทางแค่รอบรองชนะเลิศอย่างน่าเสียดาย สำหรับแมนยูมีคิวลงเตะพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ นัด เปิดฤดูกาลเฝ้าบ้านต้อนรับวูลแฮมตันคืนวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ แข่งขัน สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย